จังหวัดนนทบุรีครบรอบ 84 ปีคืนสู่เหย้าชาวสีน้ำเงิน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์นนทบุรีเขตเหนือ ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ร่วมงานกันอย่างคึกคัก วันที่ 22 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์นนทบุรีเขตเหนือศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ช่างก่อสร้างร่วมกับคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์ จัดกิจกรรมคืนสู่เหย้าชาวสีน้ำเงิน ครบรอบ 84 ปีโดยมี นายชูศักดิ์ พิพัฒน์วุฒิธรหรือโกอ่าง ประธานชมรมศิษย์เก่าช่างก่อสร้างนนทบุรีพร้อมด้วย นายยงยุทธวรรณประดิษฐ์อดีตประธานชมรมช่างก่อสร้างจังหวัดนนทบุรี และศิษย์เก่าช่างก่อสร้างร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นมีศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ร่วมพิธีกันอย่างคึกคัก ส่วนบรรยากาศช่วงเช้าพิธีจัดคืนสู่เหย้าชาวสีน้ำเงิน 84 ปีก่อนเริ่มงาน ได้มีคณะศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ต่างทยอยมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์นนทบุรีเขตเหนือซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน มีการลงทะเบียนหน้างาน จากนั้นศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ ร่วมพบปะพูดคุยตามอัธยาศัยต่อมาเวลา 09.19 น.เริ่มพิธีบวงสรวงองค์พระพิษณุกรรมโดยได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารคณาจารย์แขกผู้มีเกียรติและศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันร่วมงานกันอย่างมากมาย มีผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมขุนเอียด รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์นนทบุรีเขตเหนือเป็นประธานจุดธูปเทียนถวายพระพุทธมีดร.สมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนนทบุรีให้เกียรติมาร่วมงาน ส่วนผู้ประกอบพิธีบวงสรวงองค์พระพิษณุกรรมในปีนี้ อาจารย์ณัฐวรรณ ประภาเทพส่วนบรรยากาศช่วงเย็นงานเริ่มเวลา 17.00 น.เป็นต้นไป ชมการแสดงดนตรีวงฟิวเจอร์แบนด์ ชมการแสดงดนตรีศิลปินดัง วงไฮร็อก และเข้าพิธีการจากนั้นชมวงดนตรี ศิลปินนักร้องดังโป่งหินเหล็กไฟจนถึงเวลา 23.00 น.เป็นการจบงานครบรอบ 84 ปีคืนสู่เหย้าชาวสีน้ำเงิน ณดินแดนถิ่นนี้ที่เรารักเราพร้อมพัก สามัคคีสมัครสมาน พระพิษณุกรรมยืนเด่นเป็นตะการ เราสืบสานสายโลหิตสีน้ำเงิน และขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายชูศักดิ์ พิพัฒน์วุฒิธรหรือโกอ่าง ประธานชมรมศิษย์เก่าช่างก่อสร้างนนทบุรีท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์และศิษย์เก่าทุกท่าน ที่มาร่วมงานในค่ำคืนในวันนี้ ช่วงเช้ามีพิธีบวงสรวงองค์พระวิษณุกรรม ครบรอบ 84 ปีและคืนสู่เหย้าชาวสีน้ำเงิน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์นนทบุรีเขตเหนือและในช่วงเย็นมีการจัดงานคืนสู่เหย้าชาวสีน้ำเงิน ชมคอนเสิร์ต นักร้องดังหลายวง มีศิษย์เก่าศิษย์ใหม่มาร่วมงาน กันอย่างคึกคักบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสนุกสนานแบบเป็นกันเอง มีการประมูลพระวิษณุกรรมครบรอบ7 รอบ 3 องค์ได้รับความสนใจจากศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ ร่วมประมูลกันอย่างคึกคัก และขอขอบพระคุณทีมงานเข้มแข็ง ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันจัดงานนี้ จนออกมาดีสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้แบบสมบูรณ์เรียบร้อย และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานจงประสบแต่ความสุขความเจริญเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไป ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
สวัสดีครับผมนายชูศักดิ์ พิพัฒน์วุฒิธรประธานชมรมศิษย์เก่าช่างก่อสร้างนนทบุรี วันนี้เป็นวันดี ครบรอบ 84 ปี 7 รอบ องค์พ่อพระวิษณุกรรม ที่โรงเรียนการช่างนนทบุรีหรือมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิเขตเหนือ พวกเราได้จัดพิธีบวงสรวง องค์พ่อพระวิษณุกรรม โดยมีศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันพร้อมทั้งคณาจารย์ <coughs> ได้มาร่วมพิธี โดยมีท่าน นายกสมนึก ธนเดชากุลได้ให้เกียรติมาร่วมงานด้วย นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ศิษย์เก่าทั้งหลายจะได้ร่วมกัน พัฒนาสถาบันให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
ช่วงเย็นกิจกรรมช่วงเย็น
และช่วงเย็นเราจะมีกิจกรรม คืนสู่เหย้าชาวสีน้ำเงินโดยศิษย์เก่า ทุกๆรุ่นจะมาร่วมชุมนุมกัน มีดนตรี หินเหล็กไฟ และอีกหลายวง มาร่วม เล่น และพบปะสังสรรค์ศิษย์เก่าทุกๆรุ่น งานเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นและจะจบ งานประมาณ ก่อนเที่ยงคืน คืนนี้ และก็ขอบคุณ คณาจารย์ ศิษย์เก่าทุกๆรุ่น พี่น้อง ที่จบไปแล้วที่ได้มาร่วมกัน พบปะสังสรรค์และพัฒนาสถาบัน โรงเรียนของเราให้ เจริญก้าวหน้าสืบไป ในงาน สืบสายโลหิตสีน้ำเงินวันนี้ ขอบคุณมากครับ
สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี